สวัสดีครับเกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับวันนี้ก็ เพิ่งเลิกงานมานะครับก็ได้เวลามา คัดข้าวนะครับให้ส่งตามออเดอร์เนาะบ่ได้คัดไว้นะครับช่วงนี้ ช่วงลงไฮ่ลงนาพี่น้องหลายคนก็กำลังตามหาข้าวปลูกอยู่เนาะครับเนาะบาง คนเอาไปหว่านแล้วก็ฝนตกลงมาใส่นะครับ มันก็บอดมันก็ตายไปนะครับอันนี้เป็นข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญเด้อพี่น้องครับครับนะครับอันนี้สิเป่าอันเมล็ดลีบออกนะครับ เขาก็สิเป็นเม็ดยาวเลยสวยอย่างนี้นะครับ อ่าเป่าเมล็ดลีบออกนะครับอ่า แล้วก็สิแพ็คบรรจุถุงละ ยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับพี่น้องเนาะเป็นข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญนะครับเป็นข้าวพื้นนุ่มนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับคล้ายข้าวหอมมะลิเนาะอายุเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยสิบวันนะพี่น้องอันนี้ก็สิคัดส่งลูกค้าเนาะคัดส่งผู้ เพิ่นสั่งทางไกลนะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับอ่า มีบริการเก็บปลายทางนะครับมีบริการเก็บปลายทาง ล็อตนี้ล็อตเขาเหลืออยู่ครับผมเอาไว้หมดเนาะไว้ถ้า ให้พี่ให้น้องถ้าเฮ็ดพันธุ์นะครับผมบ่ขายรอบที่แล้วเนี่ยผมเก็บไว้หมดเลยข้าวของผมน่าจะได้อยู่ประมาณเกือบแปดตันครับ รอบ ที่แล้วนะเกือบแปดตันเลยนะครับเอาไว้หมดนะครับพี่น้องก็ทยอยขายไปแล้วขายไปก็อยู่ประมาณสองตันกว่าแล้วครับก็เหลือบ่หลายก็ถึงเอาไปกินเนาะทั้งกินทั้งขายเนาะครับทั้งไปสีแปรรูป เป็นข้าวสารเป็นข้าวกล้องนะครับกับข้าว หอมมิ่งขวัญครับก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ตัวเลือกของเกษตรกรนะครับเป็นข้าวที่แตกกอดีนะครับและก็จุดเด่นนะครับผมใส่มานี่ฤดูกาลรอบที่หาแล้วครับสำหรับข้าวพันธุ์นี้นะครับเป็นข้าวนาปรังก็จริงนะครับแต่เอาไปปลูกนะครับ ในรอบนาปีให้ผลผลิตดีนะครับถือว่าให้ผลผลิตดีเลยไม่ได้ลด นะครับไม่ได้ลดน้อยลงนะครับ อ่าถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นรอบหน้าปังก็เป็นฤดูกาลของเขานะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ก็เหลือบ่หลายพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะโกดังเก็บกับ มีกลิ่นหอมนะครับคล้ายข้าวหอมมะลินะครับพี่น้องครับก็สิเป็นประมาณนี้อันนี้คือคัด แล้วๆนะครับอันนี้ก็คือ พร้อม ส่งให้พี่น้องนะครับ ทั่วประเทศอันนี้คือคัดแล้วอันนี้คือเป่า เป่าเขารีบออกนะครับอ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับกับข้าวนะครับที่โกดังที่เหลืออยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่า ก็ใช้ตาชั่งมาตรฐานเลยนะครับตาชั่งนี่แหละชั่งกิโลนะครับ อ่ามาตรฐานนะครับ อ่าตาชั่งนี่ก็คือเป็นตาชั่งมาตรฐานนะครับ อ่าน้ำหนักสูงสุดรุ่นนี้นะครับที่ชั่งได้นะครับ อยู่ที่หกร้อยกิโลกรัมนะครับอ่า ชั่งมาตรฐานเลยนะครับ ข้างบนนี้น้ำหนักหกสิบห้านะครับ หกสิบห้าจุดสี่นะครับนี่ตาชั่งมาตรฐานนะครับ อ่าพี่น้อง รับรองไว้ใจได้นะครับผมก็สั่งตาชั่งนะครับถุงละยี่สิบห้ากิโลอาจจะเติมเป็นกำไปแน่ นะครับอันนี้เป็นโกดังนะครับหรือ ที่เก็บข้าวนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เหลือซ้ำนี่แหละครับ เหลือบ่หลายนะครับ อันนี้ถึงเอาไปกิน ถึงเอาไปขายแล้วก็แปรรูปนะครับ อ่า ทั้งหมดนี้เป็นข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจผู้ใดสิเอาไปจำหน่ายหรือสิเอาไปซื้อไปขายต่อก็แล้วแต่ครับ หาทักมาคุยราคากันได้ครับพี่น้องเนาะ ข้าวผมก็เน้นข้าวเฮ็ดคุณภาพครับ ข้าวเนี่ยผมแก่เกี่ยวนะครับ เบิ่งแต่สีก็ฮู้เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสีเนาะ ข้าวที่ผมเกี่ยวนี่แก่จัดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเบิ่งเลยครับ เกี่ยวแก่จัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า อ่า เอาไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะพี่น้อง ข้าวที่ทำพันธุ์เราต้องเกี่ยวแก่จัดนะครับ เพราะว่าอัตรางอกของเขาจะดีมากนะครับ แต่ถ้าข้าวแก่จัดแล้วเราเอาไปสีกินน่ะ เขาค่อนข้างที่จะหักหลายครับ มันก็สิมีข้อดีข้อเสียจั่งซี้ ถ้าข้าวเกี่ยวไว้กินน่ะ เกี่ยวเขาเรียกว่าสุกเหลืองกล้วยนะครับ แต่ถ้าทำพันธุ์ต้องแก่จัดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ครับกับข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญครับ